สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่ขาวสิพาพี่พาน้อง มา เตรียมดินค่ะพี่น้อง ปลูกผักค่ะ ปลูกผักไว้ถ้ากินเองค่ะพี่น้อง หนาวหนาวแล้ว อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นแล้วค่ะฮอดยามปลูกผักแล้วจ้า ผักที่ปลูกก็เป็น ผักหอมค่ะพี่น้องแล้วก็ผักแนวอื่นน่ะอีกนำจ้ะหลายๆอย่างที่มักกินนั่นล่ะค่ะผักกินในครัวเรือนน่ะจ้ะพี่น้อง เป็นหอมนี่เป็นหอมแบ่งเด้อค่ะ แล้วก็ จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งมันม่วงนำค่ะ ไปพบไปพ้อกันกับ เหตุการณ์ในคลิปนี้เลยจ้า ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง ครึ่งค่ะพี่น้องเกือบเจ็ดโมงแล้วล่ะจ้ะ บ่ได้ไปสวนค่ะมื้อนี้แม่ขาวก็เลย พากันลุกมาเตรียมดิน เฮ็ดแปลงผักค่ะพี่น้อง ให้ตะวอนเป็นคนขุดคือเก่าหั้นล่ะจ้ะ ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง ปลูกเองกินเองค่ะ ก็มีช่วงหนึ่งได้ซื้อกินค่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกค่ะ ได้ซื้อกิน แต่ตอนนี้ เริ่มจะอากาศเริ่มดีขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเย็นๆแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เย็นๆค่ะพี่น้อง ก็เลย เตรียมดินไว้ถ้าปลูกผักจ้ะ เฮ็ดแปลงผักปลูกผักกินเองก่อนจ้ะ แล้วแล้วได้แล้วแปลงหนึ่ง พุ่นจ้ะผู้เฮ็ดกำลังผู้ก้นกำลังย่างมาค่ะ เดี๋ยวแม่ขาวสิพามาเบิ่งอันนี้เด้อจ้า รื้อออกค่ะนี่ เป็นมันค่ะมันม่วงที่ปลูกไว้แล้วจ้ะโอ้ยดินไก่แกนพี่น้องเอ้ย เอาขุดขุด อ่ะ จ้ะ เป็นมันม่วง น่าจะ เห็นเพิ่นบอกว่ามันเป็นหัวแล้วค่ะลงหัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮาเบิ่งนำแหน่ มีหัวอยู่แม่นบ่ เอา นี่โอ้ดิน ดินอ่ะเออเออหม้องนี้รวมๆแสดงว่ามีหัวมัน ใช่ไหมมีไหมเออมีมีมีนั่นไง
นี่ ดินแตกขึ้น
นี่เออมีมีมี โอ้เยอะเลยค่ะพี่น้อง โอเคโอเคค่ะปลูกปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์ว่าซั่นก็ได้กินพอสิได้กินอยู่พี่น้องหม้องใดดินแก่นๆคงบ่เป็นไปได้ดอกพี่เธอ ก็จะอยู่มันจะลงหัวแต่หม้องดินมันรวมมันแหละ เดี๋ยวเราปลูกใหม่เราต้องเฮ็ดคูแล้ว ยกยกร่องยกร่องบ่แม่น เว้าผิดเว้าผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายถ่ายทางนี้ก่อน ย้อนแสงบ่ ค่ะ มันเธอเอาจอบซับมันเหรอวะอันนี้ ซับบ่
ซับอยู่แล้วนะ <laughs>
อู้ว้าว ซับอีหลีพี่น้อง โอ้ยเนี่ยเนี่ยถ้าดินมันหลวมเนาะ
อืม
ถ้าดินมันหลวมหัวมันจะสวยกว่านี้ค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าดินหลวมหัวจะสวยกว่านี้ แต่อันนี้ดินบ่หลวม ก็เลยลงหัวได้ส่ำนี้ค่ะ แต่ก็โอเคพอได้กินไอ้หักแล้ว เราได้ยินเสียงมันหักแล้วเธอแม่นบ่ นั่นอีหลี
อืม ตรงลึก
นั่นหัวหนึ่ง
อืม
ขุดเลิกๆเด้อเธออย่าเฝ้าอย่าเฝ้างัด สั่งอย่างเดียวเด้อเฮา ให้ขุดเองหมดแห้งแล้ว
โอ้โหเสียง เสียงบิน
<laughs> ดินแกน เสียมบินเลยดินแกนคักหลาย แบบนี้ต้องต้องหดน้ำซะก่อนค่อยขุดเนาะ จังค่อยสิขุดง่าย เอ้ยอย่าเฝ้างัด อืม
ทางใต้มันรวมอยู่แล้วดินนะ
เออมันมันแข็งถึงๆมันเป็นดินเอามาถมมันนะ หักซะเนาะ กินแซ่บอยู่เด้เพราะว่า ลูกมันนั่นสั่งมา จากอินเทอร์เน็ตมันเอามาหนึ่งอะนะสั่งมาไว้ให้กิน ก็เลยที่นี่มันเกิดนอ
อืม
เออนี่ดินมันหลวมมันก็จะได้หัวยาวๆแบบนี้พี่น้อง หมดแล้วเหลือตรงนี้ สับมือเฮาซะ
เป็นปานนี้แหละทุกคนเบิดเลย
ฮะ
มันสิ
บ่เป็นหยัง
เออ แก่หลาย
แกนกระโปรงนอเท่าละ บ่ขุดเอาหรือส่วนที่มันขาดนะ
ขุดเอาอยู่นี่แหละ ใช่
นั่นเด้ นั่นสับแล้ว นั่นส่ำนั่นล่ะ เพราะว่า
อืม
<laughs> ไปปลูกอีกก็เกิดได้ซ้ำ
ดินสิใครอยู่
อืม แต่ห้องยกล่องมันก็จะได้เรียนนั่นน่ะเอามา ว้าว ว้าวมีอีกไหมมีอีกไหม
โอ้
สิ
ดินแตก
ไม่ ดินแตก
ๆมองมันลง
มันนายไม่น่ะมันมีเคี้ยลงบ่สนะมีอยู่อ๋อมีอยู่มีอยู่ หมดแล้วมั้ง เพิ่นเลยออกจากหม้องใดแน่เมื่อกี้
กินอยู่ใช่ไหม
อันนี้คือผลงานที่ได้เด้อจ้าพี่น้อง มันม่วงค่ะ มันม่วง ปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์ สำหรับมันม่วง แม่ขาวก็ให้ขุดส่ำนี้ก่อนค่ะ ให้เพิ่นขุดส่ำนี้ก่อนค่ะ ส่วนที่เหลือเอาไว้ถ้าขุดกินมื้อใหม่ค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกๆคนเด้อค่ะ ที่ให้การรับชม แล้วก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดไลค์ให้นำแหน่เด้อค่ะ มีโฆษณาก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ